สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รับยิงแอดโฆษณาเจาะกลุ่มเป้าหมายทำการตลาดออนไลน์ค่าบริการวันละ สิบห้า บาทนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยหก นะคะ วันนี้นะคะเราจะสอนเจาะกลุ่มเป้าหมายในหัวข้อโรงละครค่ะ ใครที่แบบว่าโปรโมทเพจเกี่ยวกับโรงละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายตามได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปที่หน้าเจาะกลุ่มเป้าหมายนะคะ เราจะไปดูว่ามันจะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะสำหรับโรงละครนะคะ ทุกวัยสามารถที่จะดูได้อยู่แล้วนะคะ แอดขอเลือกอายุ สิบแปดถึง ห้าสิบ นะคะ เราพิมพ์ไปเลยครับว่าโรงละครค่ะ แอดจะเอาทีละคำนะคะ เดี๋ยวเอาศิลปะการแสดงนะคะ ไปใส่ที่หน้าเจาะกลุ่มเป้าหมายก่อนนะคะ เอาทีละคำ ต่อไปนะคะ ก็ต้องแบบว่าอืมมันก็ต้องมีศิลปะและดนตรีถูกต้องไหมคะ ต่อไปเอาคำว่าความบันเทิงค่ะ ต่อไปเป็นละครเวที การแสดง ต่อไปมีการแสดงแล้วก็ต้องมีนักแสดงด้วยค่ะ ประมาณนี้ละกัน สำหรับวันนี้นะคะ ในหัวข้อโรงละครนะคะ ก็สามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายใกล้เคียงหรือตรงเป้าหมายได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แอดขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ